สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่งานเจดีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับ เรามาหาของ
วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่สองพฤศจิกา
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมา
หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ
เที่ยวเนี่ยมาง่ายๆ คือ นั่ง บี ที เอส นะครับ แล้วก็ลงสถานีปากน้ำ
เวลานี้ก็คนเยอะแล้วนะคะคนเริ่ม
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ ขนมปังแลบลิ้น
กองรถนะคะ ทำไมยังปล่อยให้รถเข้าอยู่
น่าจะเป็นช่วงเวลา อาจจะหกโมงมั้ง
โอ้ยอยากกินไส้กรอกทอดอ่ะ
ไหนไส้กรอกทอด
เห็นปะ เดี๋ยวค่อยซื้อ เพราะเราต้องออกทางนี้หรือเปล่าอ่ะ
เราไม่ได้ออกทางนี้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวก็น่าจะมีอีกไหม
ลองเดินไปเรื่อยๆก็ได้ครับบรรยากาศ
นะคะ ของกินเพียบนะคะทุกคน
ไก่ทอด
ปีที่เราเราซื้ออะไรอะจำไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้
หมูทอด ห่อหมกเหรอ
กินหมูทอดไหม
อ้าวอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ อยู่ติดกันอ่ะเขาบอก ใช่ปะ
ปังเวอร์ ปังเวอร์ ซื้อสี่แถมหนึ่ง
น่าน่าจะร้านนู้น พยายาม
ข้าวเกรียบใช่ร้านนี้ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะเอ้าไม่ใช่หรอ
ใช่ เอา สาหร่ายสี่ครับ เห็ดหอมหนึ่ง
เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองถุงหมดไหม
หมด
กระปุกละยี่สิบครับสามกระปุกห้าสิบบาท
ครบยัง
ยัง
ได้ชิมได้จ้า แล้วก็มันม่วงใช่ไหมครับ
ครับสาหร่ายสี่นะครับ
สาหร่ายสี่เห็ดหนึ่งแล้วก็มันม่วง
เห็ดหนึ่ง มันม่วงหนึ่งครับแครอทนี้ครับ
แครอทหมดครับพี่ ใช่ครับผม
แครอทหมด
ของเราหมดใช่ไหมไม่ใช่ของน้องใช่ไหม
ของน้อง
อ๋อเอารสอื่นแทนเลย เอาโนริไปอีกก็ได้มั้ง
เอาโนริไหนอะเท่าไหร่อะ
ได้ครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
เอามันม่วงไปก็ได้ เปลี่ยนเป็นมันม่วง
เปลี่ยนเป็นมันม่วง
ร้านข้าวเกรียบเฮเดนะคะ
หมดที่
นู่นอ่ะ
มีเห็ดหอมมันม่วงสาหร่ายแล้วก็เฮเดครับ
เออแครอทหมด
โอนนะ
จะเหลือรสหลักๆก็ประมาณโนริเห็ดหอมใช่ปะเหลือรสหลักๆอะไรอ่ะ
สามร้อย เหลือเฮเดเหลือ สาหร่ายเหลือเห็ดหอม
เออ
อืม มันม่วง
นี่เยอะมากหกอันน้องฝากซื้อด้วยนะคะ กินเหรอ เขาขายชิ้นใหญ่นะ
มีน้ำลำไย
เพราะว่าของน้องอ่ะสั่งอันนี้เยอะโนริเยอะ
ใช่
เราก็เลยเอามันม่วงไปแทนนั่นแหละ
คือตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้รสอย่างที่สั่งมาหลายรส
ใช่มันหมดไงอีกอย่างหนึ่งคือมันไวมากแล้วก็เขาน่าจะทำไม่ทันด้วยอะ
แครอทก็ไม่ได้
ข้าวหลาม ร้านเกี๊ยวไม่มาหรอคะ
น่าจะอยู่ข้างในในสุดครับ
ตอนนั้นเราข้างในไหมนะ
ใช่อยู่ข้างในสุด
นี่ตัวเองเขามีถ้วยเล็กๆมีชาไทยถ้วยเล็กๆไม่เห็นปะ
ไป ไม่เห็น
ถ้วยจิ๋วๆอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
ซื้อจากไหนกัน น่าจะสิบบาท โอ้ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ ปีที่แล้วน่าจะยังไม่เยอะขนาดเนี้ย เวลานี้นะ
ปีปีที่แล้วเราไม่ได้มาเวลานี้ปีที่แล้วเหมือนเราจะมาช่วง
ฮะ บ่ายๆเหรอ
บ่ายๆกว่านี้แล้วเราก็ข้ามไปฝั่ง
อุ้ยชาไทยอ่ะ
อยากกินไหม
แก้วเล็กเหรอ
กินไหมชา
นี่ไงจริงด้วยแก้วจิ๋วๆอ่ะ
ไม่รู้
อยากกินชาชีสอ่ะ ซื้อชาได้ไหม
เอาไหม
ชาชีสเท่าไหร่วะ ยี่สิบบาท อยากกินชาจิ๋วอ่ะ เอาชาไทย
เอาชาไทยอะชีสไหม
ชาไทยปกติเหรอ เอาชาไทยอันเล็กอ่ะ
อ่ะ
เขาถือถือกัน แล้วก็แบบนี่ทุกคนแก้วตะมุตะมิ
ครับ
นี่แหละเหมาะสำหรับคนกินคนกินชาไม่ได้ ไป ไหนมาดูดิ หันมาดูดิเดินไป นี่แหละที่หนูต้องการแก้วจิ๋ว
ยังไม่ได้ซื้อของตัวเองเลยว่าจะกินอะไร
จะถามว่าช่วยถืออะไรได้ไหมหัน หันมาดูข้าวเกรียบตัวเอง
ขนมมะแกง
ขายให้หมดนะ เฮ้ยน้องกระต่าย เขาจิ๋วอ่ะ ดูดิ แต่ว่าใส่กระโปรงทุกตัวแต่ว่าน่าสงสารเขา อันนี้ใช่ที่เรากินปีที่แล้วปะ
จำไม่ได้เลยครับ
ปลาหมึกไงปลาหมึกทอดเป็นตัว
ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าใช่ร้านนี้หรือเปล่า
คุยเยอะๆ
อ่า
เหมือนได้ยินเสียงรถระวังด้วยนะ
โอเค
พี่จะซื้ออะไรเอาเลยนะคะ
ได้ครับ
ฉ่ำเอาไหมเอาไหม ข้าวแตนน่ะ
กินไหม
เอาไหมหนูไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ
ก่อนได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่อยๆหยิบนะคะเดี๋ยวมันร้อน สามกระปุกร้อยเจ็ดสิบ ทานไม่หมดเก็บได้สองอาทิตย์เลย
เป็นไง
อร่อย
เอาดิซื้อไปเลย
อร่อยนี่
รับเป็นแผ่นสวยหรือว่าแผ่นแตกแต่ว่าอัดแน่นดีคะ
กระปุกละเท่าไหร่ครับ
ห้าเก้าค่ะแผ่นแตกนะคะ สามกระปุกร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เดี๋ยวละ เดี๋ยวรับกระปุกหนึ่งครับ
น่ากินนะฉ่ำๆ
ห้าเก้าค่ะ หยิบชิมได้เลยนะคะแต่ระวังร้อน
ซื้อเยอะเราก็จะถือไม่ไหวนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ก็ จะซื้อแต่ของที่อยากกินเท่านั้นได้แล้ว
ได้แล้วอย่างหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ใช่
กรอบกรอบ
หนูชอบที่มันแบบฉ่ำๆอ่ะ
หวาน
ใช่ น้องกบน่ารัก เรือมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามฟากไป ฝั่งพระสมุทรแล้วนู่น ค่ะ
ไปนู่นไกลๆ เดี๋ยวซูม
นู่นตรงนู้นนะคะ เห็นไหม เห็นได้หรือเปล่า เรือออกแล้วนะคะเขาจำกัด
ค่าเรือก็คือแปดบาทนะครับข้ามไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์
เมื่อกี้เขาเกียบแอบเขาแคปไปแล้ว กำลังนั่งเรือข้ามฟากมาฝั่ง สมุทรเจดีย์นะ
พี่น้องดูงูงงไม่รู้งูเหี่ยวงู
ไปก็ได้นะมันลงได้สองแบบไปได้ทั้งสองแบบ
อะไรนะอ้าวแม่งูให้โชคคนดูสวยนะ คุณว่างูหลามสีอะไร สีมัน
แน่นอนมาแล้ว เขาบอกว่าหนึ่งทุ่มสี่สิบเก้านาที จะได้เตรียมความพร้อมได้ทันระวังได้ทัน เพราะว่าการจุดพลุและเวลาเขาจุดเขากลัวคนไม่รู้จะเดินเข้าไปใกล้บริเวณ อาราธนาพระสงฆ์นิกรเวราษฎรทั้งหลาย ที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธาในศาสนาพุทธ
คุณโยมให้ผูกข้างซ้ายข้างขวา
ในความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์
ข้างซ้าย
ได้มากราบมาสักการะ องค์พระวิหารหลวงโดยเฉพาะพระปางห้ามสมุทร ซึ่งเป็นพระประจำจังหวัดสมุทรปราการ
ร่ำรวยร่ำรวยนะ ชีวิตมีความสุขนะคุณโยมนะครอบครัวอยู่เย็น
พี่น้อง
ครับสาธุครับ
เป็นสุข
แบงค์ใหญ่ไว้นาว่า
ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์นะครับ
ให้พี่น้องนักบุญที่กำลังไหว้พระปิดทองเนี่ยอย่าเดินเลยเขตวิหารออกไปนะเพราะว่า
นี่เดี๋ยวจะให้ดูเจดีย์
พอสัญญาณเปิด
สวยมากเลยครับ
งานทางฝั่งจังหวัดขึ้นฝั่งเจดีย์เราก็จะจุดทันที
เดี๋ยวเราจะพาไป หาของกินกันด้วยในฝั่งพระสมุทรนะครับ
บริเวณด้านทิศตะวันออกทั้งสองฝั่งขององค์เจดีย์จะเป็นระบบเอฟเฟกต์
วันนี้เราจะพาเที่ยวกัน
บริเวณบอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้า มาเดี๋ยวจู่ๆตูมตามตูมตามคือมันจะตกบันไดกวักไกวโอลหม่าน
อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่ง วิหารนะครับ
นะเราจะได้อยู่เฉพาะที่พระวิหารแขนมองไปบนท้องฟ้า ดูสัญญาณจะถ่ายรูปจะชมความงดงามก็ตามอัธยาศัย
เราจะพาเดินรอบๆพระเจดีย์กัน
แต่ถ้าเข้าไปใกล้รัศมีแล้วเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายได้
งานเจดีย์มีวันที่ยี่สิบสอง
หรือใครจะไปยืนถ่ายเที่ยราชเกะกะขวักไขว่อยู่ในลานเจดีย์อาจเป็นอันตรายได้
ตุลานะครับ วันนี้จนถึงวันที่สองพฤศจิกายน
ถอยร่นออกมาห่างนะก็ขอความร่วมมือครับ
เขาประกาศแล้วว่าประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มกว่าๆเขาจะจุดพลุ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่าเวลานั้น
ใส่ตู้เก็บเลยครับรับไปเลยจ้ะหยิบไปเลยได้เลยครับดอกไม้ธูปเทียนในพาน
อาจจะพาไปหาอะไรกินข้างนอกนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ
อ่ามีไหมมีไหมได้ใส่ตู้ไปเลยหยิบไปเลย